อ้าว
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ ในขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง กรุณาอย่ายืน หรือยื่นมือออกนอกตัวถังรถโดยเด็ดขาดนะคะ รถไฟขบวนนี้จะจอดเฉพาะที่สถานีมินิมูราฟาร์มเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
น้ำจะพุ่งใส่หน้า
ราฟาร์ม ฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทย มินิมูราฟาร์มอยู่บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ โดยจำลองกระบวนการเลี้ยงควายนม สายพันธุ์มูร่ามาจากมูร่าฟาร์ม หรือฟาร์มแม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว ห่างจากมินิมูร่าฟาร์มพิซซ่า และกิจกรรมทำเนยแพนเค้กค่ะ ให้คุ้นเคยกับมนุษย์ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์ม ดูแลสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ ประเทศที่นิยมเลี้ยงในลักษณะอุตสาหกรรม คือประเทศในแถบทวีปยุโรป เช่น อิตาลี บัลแกเรีย เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีส และโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าจะมีสีดำสนิท หากอาศัยอยู่ในเมืองหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ เขาจะม้วนเข้าหากัน ไม่กางออกเหมือนควายไทย ควายมูร่าเป็นควายสายพันธุ์แม่น้ำ สวนผักออร์แกนิก เป็นแปลงผักสาธิตที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูกเลย ใช้แต่ปุ๋ยคอก และผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองภายในฟาร์ม ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าทั้งสิ้น ในโซนสวนผักออร์แกนิกนี้ เรามีการแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเป็นการปลูกพืชสวนครัว ส่วนที่สอง ปลูกพืชผักใบ เช่น ร้อยตัว จะถูกต้อนกลับมานอนในบ้านของมันบริเวณนี้ค่ะ และผลพลอยได้จากการเลี้ยงเป็ด ก็คือไข่เป็ด น้องๆสามารถมาร่วมกิจกรรมเก็บไข่เป็ดทำไข่เค็มได้ที่นี่ค่ะ หลังจากทำเสร็จ ยังสามารถนำไข่เค็มกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วย
มาเดินอยู่
บ้านไส้เดือน คือสถานที่แปรรูปมูลควายให้กลายเป็นมูลไส้เดือน เป็นการเพิ่มมูลค่า